นี่จ้ะทุกคน มดเขากำลังขนไข่เขาจะหนีนะคะ เห็นปะเขาไปทางโน้นโน่นเดี๋ยวสาจะให้ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวสาจะทำ อะไรว่า เอามาทดลองว่าเขาจะได้ผลไหมเดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่จ้ะคือแชมพูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะ ว่าได้ผลไหมคอยดูนะ ทำแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะใช้แชมพูลงไปในขวดนี่เลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่มดดูนะว่าแชมพูประมาณเท่าไหร่ จะใส่แชมพูไป ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณเหมือนที่เราสระผมเรานี่แหละ เห็นนะ